วันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้จะมาดูรางรถไฟครับ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยต้องทำยังไง
สวัสดีครับรางรถไฟ
สวัสดีครับรางรถไฟ โอ้สุดยอดเลยเนาะรางรถไฟเนี่ย
มันก็ไม่
เออ
ตอนนี้รถไฟยังไม่มานะ
ไหนเดินเดินเดินดูดิรางรถไฟเป็นไงมั่งเอาเดินดูเดินดู เออโอ้โห
รถไฟจะมาฝั่งไหนครับ
มาสองฝั่งเลย เดินดูดิ รถไฟมันไปได้ไงเนี่ย เออ ไหนลองนั่งดิลองนั่งดิมันยุบไหมเนี่ย
ที่รางรถไฟนะครับ
ใช่ครับอ๋อเป็นสีนี้เลยใช่ไหม เออ เออก้อนหินตั้งเยอะใช่ไหม
นั่นคืออะไรอ่ะ
เออ
นั่นคืออะไร
อันนั้นคือหม้อแปลงลูกเอาไหนลองนั่งดิลองนั่งดิ ลองนั่งเลย
ร้อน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 
ร้อนไหม
ร้อนมากเลยครับ
ร้อนมากเลยเหรอ
ร้อนไม่อยากนั่ง
เหรอ
เอาไปเห็นไว้นี่ดีกว่า
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาก้อนหินลงข้างล่างสิ
ต้องนั่งก่อน
เออโอ้โห ยังไม่เคยเห็นรางรถไฟเนาะได้มาสวัสดีด้วยเนาะ
ไปใส่นั้นด้วย
ไปไหนนั้นด้วย
ไอ้ที่มันดึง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 มันมีเสียงอ่ะ
อ๋อนี่มันมีเสียงกึ้งกึ้งกึ้งนู่นนะเออเขาเรียกสัญญาณเนาะ
ไอ้ใกล้ๆสายเลยหัวหน้า
ไหน
ใกล้ๆค่ะ
ไปอยู่ใกล้ๆถ่ายเลยเหรอ เหรอ
มา
เออทุกคนมาทางนี้ดิ เออนี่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 ไม่เคยเห็นรางรถไฟนะมาเห็นรางรถไฟครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วนี่
เอามา
ตามไปดิ ตาม เจ้าไปดิ ดูรถด้วยนะเจ้า เดี๋ยวดูรถก่อน เดี๋ยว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  รอเขาด้วยเดี๋ยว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 วิ่งมาเลย เออนี่ครับอันนี้คืออะไรเจ้า เหตุฉุกเฉิน อ๋อนี่ทางปิดรถไฟเจ้าบอกว่านี่คืออะไรนะ
นี่มันมีลำโพงด้วย
อ๋อมันมีลำโพงด้วยอันนี้คือเหตุฉุกเฉิน
อันนี้คือ เตือนให้เวลารถไฟมาครับ
ระวังรถไฟ
อ๋ออันนี้คือเตือนสัญญาณเตือนรถไฟใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่เหตุฉุกเฉินใช่ไหม
ครับ
โอเค ตรงนี้นะตรงนี้คือ เสาอะไรเสากั้นไม่ให้รถผ่านไปเมื่อรถไฟมาใช่ไหม
ครับ
โอเค
เสากั้นมีอยู่ไหนเหรอ
นี่เสากั้นคือตัวสีแดงๆโค้งๆนี่ไงนี่ เออเห็นไหมเห็นไหม
มันปล่อยมันจะปล่อยยังไงอ่ะ
เออ เออเขาจะเปิดจากในกล้องในนี่ไง
ถ้าปล่อย
โอเค
เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้
เออเดี๋ยวรถ
มา
มาเห็นรางรถไฟแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกเหรอ
แล้วก็มีรถไฟติดด้วยครับที่ไปครับ
อ๋อแล้วมีรถไฟติดด้วยที่ป้าย
นี่
ดีไหมดีไหม
ดีครับ
เคยมาดูไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่ครับ โอ้โห เห็นว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
เหรอ
ถ้าเวลารถไฟมามันก็จะล้มอย่างนี้
เอาเหรอ
ครับ
เคยเห็นในทีวีใช่ไหม
ครับแล้วก็ตรงนู้นด้วย
โอ้ย เออดีเลยว่ะ
ครับ จ้างอยากทำไมไม่ตั้งกล้องไว้ที่นี่อ่ะ
เออ เออ
ทำไมตั้งกล้องครับหัวหน้า
เออเอาหัวหน้าถ่ายอย่างเดียวถ่ายทุกคนไปดูเลยดูดิ ดูดีๆทางรถไฟเป็นไงจะได้จำได้เนาะ
รถไฟครับ
เออ ไหนไปเหยียบรางรถไฟอีกทีหนึ่งนี่จะได้จำได้ดิเป็นยังไงเนาะรางรถไฟนี่ ปิ้งเลยเหรอเออ โอ้โหนี่ครับไม่เคยเห็นรางรถไฟ ขนาดนี้แค่เห็นรางยังตื่นเต้นขนาดนี้ถ้าเห็นรถไฟอีกหรือได้นั่งรถไฟอีกจะขนาดไหนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆชอบไหมชอบรางรถไฟไหม
อันนี้เจอสมบัติอะไรครับ
โอ้นี่เจอกระดูกหมาครับนี่ เออไม่ใช่สมบัติเลย ชอบไหมรางรถไฟเนี่ย
อันนี้คือทำไมมันต้องเป็นนั่นนะต้องเป็นไม้นะ
โอ้ เออเขาต้องยึดไว้ไง
ใช่ รถไฟมันจะมีล้อสี เล็ก
เออล้อสีเล็กๆใช่ไหม
ใช่
เหรอ
เร็ว
เออเจอโครงกระดูกหมาอีกแล้วเอาทิ้งเลยโอเค
นี่ครับ
มา bye bye รางรถไฟก่อนเราจะกลับบ้านแล้ว
ไปครับ
บอกรางรถไฟหน่อยดิเราจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านนะครับ
บอกใหม่ดิเราจะกลับบ้านแล้วพูดว่ายังไงนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรางรถไฟเรากลับบ้านแล้วใช่ไหม โอเค
ครับรางรถไฟที่
เออไป
กลับ
เรากลับแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย วันนี้ก็ขอตัวหน่อยครับ
โอเค
กดติดตามแล้วก็กดไปด้วยนะครับ
กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
วันนี้
โอเค
ขอลาก่อนไปก่อนนะครับ
ครับ โชคดีครับผม
ถ้ามาที่นี่จะแสดงต่อ
ถ้ามาที่นี่จะแสดงแล้วก็ให้ถ่ายให้ดูใหม่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ถ้ารางรถไฟมานี่จะถ่าย
โอเค
จะตั้งกล้องไว้
โชคดี
โชคดีนะครับ
โชคดีครับผม โอเค